ช่วงนี้นะผมมีแอดมินอะบิ้วนะผมมาตอนเช้าทุกครั้งเลยครับใน map พืชปะทะเบนรอดนะครับใครทันบ้างครับเพราะว่าตอนเช้าตอนนี้นะครับ DJ jhai นะผมเป็นคนมาควบคุมระบบนะรอบนี้ส่วนใหญ่นะผมที่แจกนะครับก็น่าจะแจกสถานะนะครับผมพร้อมกับแจกพืชนะผมในสต็อกนะครับผมเพราะงั้นทุกคนไม่ต้องเสียดายนะผมว่านะเพราะว่ายังไม่มีการแจกตัวอะไรมาใหม่อะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนเพราะน้องๆทุกคนก็น่าจะไปโรงเรียนกันแล้วนะครับตอนนี้ผมอัดคลิปตอนประมาณ 7 โมงเช้านะฮะในวันอังคารนะทุกคนผมบอกเลยนะว่า เด็กๆคนไทยเราน่าจะไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะครับส่วนต่างชาตินะผมตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับทำให้บ้านเขาเนี่ยเขาเล่นได้เนาะแต่บ้านเรานี่ไปโรงเรียนกันแล้วนะฮะไม่ต้องเสียดายนะทุกคนก็มีแจกแหละแต่ก็ไม่ได้แจกเยอะขนาดนั้นนะผม 6-7 ก็มานะทุกคนมันก็ไม่เยอะแหละก็ตามนั้นแหละทุกคนก็คือแมปพืชปะทะเบนรอดนะผมได้มีการแอดมินอะบิ้วนะผมเข้ามาตอนทุกๆเช้าในบ้านเรานะครับยังไงก็ไม่ต้องห่วงนะทุกคนผมก็จะมาอัดคลิปให้แล้วกันนะครับช่วงเช้าๆถ้าผมตื่นทันนะประมาณนี้ทุกคนแล้วใครที่ผมกำลังมองหาไก่ตันนะหรือว่าเซเลนโหเดี๋ยวผมแนะนำนี่เลยผมมองอยู่เกมเซ็นเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับ